สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรชุดเซ็ตสุดคุ้มนะคะ มาแบ่งปันเนาะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกหรือหนึ่งแปดหกนะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ ราคาสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง ทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ จะส่งแบบกล่องให้นะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบเก้า มกรานะคะ สองห้าหกเจ็ด เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคุ้มยังไงนะคะในหนึ่งเซตนะคะ ก่อนรับชมแต่ละเซตเนาะปูมีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำเนาะหนึ่งเซตจะมีสี่อย่างนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาท ถ้าซื้อพร้อมบอนสีก็บวกไปอีกแค่เจ็ดสิบนะคะ แต่ถ้าอยากได้แค่ผลิตภัณฑ์ก็แบบโอนเก้าสิบปลายทางหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าสุดคุ้มเลยก็คือสามชุดสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ อ่าเรามาดูเซตที่หนึ่งนะคะก็คือในหนึ่งเซตอาจจะมีสี่กระถางนะคะ เนี่ยก็จะมีอาจจะเป็นกระถางหนึ่งมีสองต้นแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเดือนมกราคม มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ สองต้นในกระถางมกราคมนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นนารีสยามนะคะ ไซส์นี้สามารถ up size ได้เลยเนาะ นี่นะคะ เซตที่หนึ่งนี้ก็จะมีสองกระถางที่มีสองต้นในกระถางนะคะ ก็คือสุดคุ้มก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือสามารถเอาไปปลูกบนฟอร์มฟอร์มกอได้เลย หรือจะแยกกระถางนะคะ ก็จะได้สองกระถางเนาะ นี่นะคะ ถ้าเอาไปแยกนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งเซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นณเมืองนนแผง ตัวนี้ก็มีสองต้นในกระถางนะคะ ดูความด่าง ด่างทั้งสองต้นนะคะ สามารถ up size ได้เลย จะแยกปลูก หรือจะปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ ถ้าแยกปลูกก็จะได้กระถางเพิ่มมาเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นตรีเพชรนะคะ บอนกาบเนาะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ปูการันตีได้เลยนะคะ ตรีเพชรนะคะ กระถางที่สามจะเป็นเยี่ยมตะวันนะคะ เยี่ยมตะวันน่า ปูไม่แน่ใจว่าแผงไหมนะคะ แต่ว่ากาบหลุด เยี่ยมตะวันเป็นบอนกาบนะคะ กาบหลุดแล้วก็จะเป็นหน้านี้มานะคะ สีชมพูกระดูกเข้มนะคะ กระดูกชัดเลย เยี่ยมตะวัน กระถางที่สี่จะเป็น สาวารินนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ เอาไปแยกปลูกได้เลยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็นณชนแดนนะคะ ไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรเนาะ นี่นะคะ ด่างนะคะ นี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะ จะเป็นสีมหาโพธิ์ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สามจะเป็นง้าวกวนอูมี สามต้นเลยนะคะเนี่ย ไซส์โตแล้วตัวนี้ปูแนะนำปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะคะง้าวกวนอูนะคะมีสามต้นในกระถางนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นไผ่ด่างนะคะ นี่นะคะ ใบไผ่ด่างเนาะกระถางที่สี่นะคะ เซตที่สามนะคะเซตที่สามข้อเสียของชุดเซตก็คือเราจะไม่ได้เลือกไม้เองนะคะจะเป็นไม้ที่ปูจัดให้เลยเนาะแต่ข้อดีก็คือมันรวมส่งนะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นสาวนครชัยศรีดูใบใหม่นะคะ ด่างสวยมากนี่นะคะสาวนครชัยศรีนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นชายชนนะคะหลอดใหม่ก็ป้ายแน่นอนนี่นะคะ ชายชนนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็น สบายนางฟ้ามีสองต้นในกระถางนะคะสบายนางฟ้านะคะนี่แดงๆมาแล้วเนาะ เอาไปแยกปลูก หรือปลูกเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ กระถางที่สี่จะเป็น พลอยอัคนีนะคะมีสองต้นในกระถาง ก็คือด่างนะคะเนี่ยต้นใบใหม่ด่าง ช่วงนี้ปูจะทยอยเอาเขามาไว้นอกตู้เนาะตัวนี้เป็นอยู่นอกตู้นะคะ เดี๋ยวปูถ่ายเสร็จปูก็เอาออกเนาะ นี่นะคะพลอยอัคนีเป็นไม้ใหม่ของที่สวนนะคะนี่ พออยู่ในตู้ช่วงนี้สีเขา เขาเรียกว่าอะไรสีมัน drop ลงก็เลยลองเอามาไว้นอกตู้นะคะ นี่เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไป เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นเศรษฐีพันล้านมีสองต้นในกระถางนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเศรษฐีพันล้านยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ กระถางที่สองจะเป็นนารีสยาม ตัวนี้ก็สวยนะคะเป็นบอนกาบเนาะนารีสยาม กระถางที่สามเจ้าปอแก้วนะคะนี่ ด่างสวยๆเลยเจ้าปอแก้วนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นพรกนกนะคะด่างสวยแล้วไซส์ก็อัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะพรกนกนะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้าเซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นสุพรรณหงส์ตัวนี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยจะถ้าเขาหน้าเขากัดมาพร้อมกันนะคะจะสวยมากกัดเป็นสีแดงนะคะมีสองต้นในกระถางสุพรรณหงส์นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองตัวนี้มีสองต้นแล้วก็มีสองชื่อเนาะจะเป็น เมืองนครพนมกับประจวบนะคะอันนี้เหมือนจะเป็นป้ายมาเลยนะคะป้ายเขียวมานะคะ นี่นะคะมีสองต้นสองชื่อเนาะ เมืองนครพนมกับประจวบนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นสุนทรภู่นะคะมีสองต้นในกระถาง ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเดี๋ยวหน้าเริ่มกัดนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่พลอยอัคนีหนึ่งใบมีสองใบนะคะเนี่ยใบใหม่ จะด่างมาแบบนี้ เป็นไม้ด่างด่างออกเหลืองออกแดงนะคะตัวนี้ออกขาวเนาะนี่เลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่นะคะ เซตที่ หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นองคตถือสารมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยตัวนี้ แล้วยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะสีสวยมาก นี่นะคะเป็นไม้เก่าเนาะองคตถือสารสองต้นในกระถาง กระถางที่สองจะเป็นพลักนะคะพลักก็ไม้เก่ามีสองต้นในกระถางเหมือนกันนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอก็จะสวยมากนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นหนุมานครองเมือง อีกต้นน่าจะเป็นเดือนเมษานะคะ นี่นะคะ เซตนี้คุ้มเลยมีสามกระถางเลยที่มีสองต้นนะคะกระถางที่สี่จะเป็นตรีเพชรนะคะตรีเพชรนี่ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดเซตต่อไปเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นเล็บมังกรนี่นะคะเล็บมังกร กระถางที่หนึ่งเล็บมังกร กระถางที่สองในมั่นปืนยาวมีสองต้นในกระถางนะคะไม้เก่า ความสวยก็จะมาตอนโตเต็มที่นะคะไม้เก่าเดี๋ยวหน้าเขาก็จะเริ่มกัดสีมานะคะมีสองต้นในกระถาง กระถางที่สามก็ไม้เก่าเป็นยุทธหัตถีมีสองต้นในกระถางนะคะตัวนี้เก็บได้เก็บเนาะ นี่นะคะยุทธหัตถีมีสองต้นในกระถางเดี๋ยวโตมาเขาก็จะกัดหน้าเขาก็จะกัดสีนะคะ กระถางที่สี่จะเป็น อาจารย์คงนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยหลอดใหม่ ยังไม่กลางป้ายแน่นอน นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพพนม เดี๋ยวตัวนี้ความสวยก็จะมาตอนเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเทพพนมนะคะแม่ที่ผ่าคือเขาป้ายออกมานะคะเทพพนมกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสองฝั่งโขงนะคะมีสองต้นในกระถาง จะแยกปลูกหรือฟอร์มกอก็ได้นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเศรษฐีสุพรรณ มีสามต้นเลยนะคะปูแนะนำให้แยกแยกปลูกเนาะ ตัวนี้ถ้าเลี้ยงเดี่ยวจะสวยนะคะได้แดดยิ่งโตยิ่งกัดสีชมพูนะคะมีสามต้นในกระถางเลยนะคะเศรษฐีสุพรรณ กระถางที่สี่จะเป็นเทพพิทักษ์เป็นบอนกาบนะคะเทพพิทักษ์นะคะ นี่นะคะเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ เฮ้ยเซตที่เก้าหกเจ็ดแปดใช่ค่ะเซตที่เก้าขอโทษค่ะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบกระถางที่หนึ่งสาวนครชัยศรีใบนี้ฮาร์ปเลยนะคะด่างฮาร์ปเลยนี่ นี่นะคะหลอดใหม่ยังไม่กลางกระถางที่หนึ่งสาวนครนะคะ กระถางที่สองเจ้าปอแก้วนะคะนี่เจ้าปอแก้วหวานๆเลย กระถางที่สามจะเป็นพรกนกมีสองต้นในกระถางสามารถเอาไปปลูกกระถางใหญ่แล้วก็แยกต้นได้เลยนะคะ ด่างนะคะนี่ ใบนี้มีตำหนิตรงขอบเนาะแต่ไม่มีผลนะคะ มีสองต้นในกระถางพรกนก กระถางที่สี่จะเป็น สองฝั่งโขงมีสองต้นในกระถางนะคะคุ้มๆเลยเอาไปแยกปลูกก็ได้นะคะ เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบเซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นเล็บมังกรนะคะเนี่ย สวยนะคะเล็บมังกรกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแววมยุรามีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะได้แดดก็จะกัดชมพูไวมากนะคะแววมยุรา กระถางที่สามเดือนมกราคมมีสองต้นในกระถางนะคะก็เอาไปแยกปลูกเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สามคุ้มๆเลย เซตนี้ก็คุ้มนะคะกระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นไผ่ด่างมีสามต้นเลยนะคะ สามต้นในกระถางเนาะไผ่ด่างลุ้นใบต่อใบนะคะว่า ช่วงไหนเขาจะด่างออกมาเนาะแต่มีสามต้นเลยนะคะสามต้นในกระถางนะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดสิบเอ็ดเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ